เลยว่าผู้พันแซนเดอร์จะต้องกรีดร้อง ก็กราบสวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาชมในช่องดอยมันนี้ด้วยนะครับอยู่กับผมเบียร์นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นคนหิวคนหนึ่งเพราะเมื่อเช้าตื่นมาไถฟีด Facebook อยู่แล้วเพื่อนในเฟซเขาแชร์สูตรไก่ทอดวิงซ์แซ่บมาเราก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าเหมือนสูตรต้นฉบับของ KFC มากแล้วบังเอิญในตู้เย็นเราก็มีปีกไก่ไอ้สัตว์เหมือนเตรียมพอมีปีกไก่แล้วเว้ยเราก็เลยไปหาดูว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่จะทำได้มันก็ยังพอมีวัตถุดิบอยู่นะทุกคนแต่แม่งยังขาดวัตถุดิบหลักไปเว้ยคือแป้งทอดกรอบแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะกูไปซื้อมาแล้ว ลงทุนอาบน้ำไปซื้อเราก็เลยจะมาทำไก่ทอดวิงซ์แซ่บกันในวันนี้ซึ่งวัตถุดิบที่ผมจะใช้หมักไก่ในวันนี้ก็มี น้ำปลาเฮียจะหมดอยู่แล้ว แล้วก็มีเกลือ แล้วก็ผงปรุงรสเดี๋ยวขาดอะไรอยู่วะเชี่ยเหลือน้ำตาลแป๊บหนึ่งนะได้มาแล้วนะทุกคนน้ำตาลเราสภาพเย็นมากคือมีการใช้งานจริงนะคือสมบุกสมบันมากแม่งจะหมดอยู่แล้วแต่ละอย่างจะเหลือให้กูทำไหมเนี่ย แต่คือต้องขอสารภาพก่อนว่าอี4อย่างที่จะใช้ในวันนี้คือมันยังไม่ตามสูตรที่เขาแชร์มากันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันยังไม่มี อะไรวะ พริกไทยแล้วก็อะไรอีก2อย่างเนี่ยก็ถ้าไม่เหมือนกับเขาก็คงเป็นเพราะวัตถุดิบกูเนี่ยที่มีไม่ครบนะก็คือก็ถ้าจะไปหามันก็จะยุ่งยากมันก็จะไม่ได้กินแล้วมันก็จะเที่ยงแล้วก็เลยเอาตามยถากรรมไปก่อน เอาตามนี้นะทุกคนแล้วก็เรามาเริ่มหมักไก่กันเลยขั้นตอนแรกไป มาขั้นตอนแรกใส่น้ำปลาไปก่อนนะน้ำปลาที่ใกล้จะหมดแล้วของเราใช้ได้ให้แม่งหมดเลยแล้วกัน ก็ตามด้วยผงปรุงรสอันนี้คือเราไม่ได้ตวงไม่ได้อะไรนะคือแล้วแต่มือก็ลองตามใจตัวเองแหละอร่อยผมกับอร่อยทุกคนอาจจะไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่รสมือใครรสมือมัน แล้วก็น้ำตาล นะแค่นี้แล้วกัน นะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็น่าจะมือแหละ ทำไมผมกลัวมันไม่ถึงเครื่องวะทุกคน กู ขอใส่นี่อีกหน่อยแล้วกัน กลัวไม่อร่อย <laughs> ทำกินเองจะใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงก็ได้นะสุดท้ายก็ต้องอร่อยนะเพราะฝีมือตัวเอง ประมาณนี้แล้วพอปรุงเสร็จเขาบอกว่าต้อง เอาส้อมมาทิ่มเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อแล้วก็ทิ่มไปเลย ชิเหมือนมันแทงไม่เข้าเลยมันจะเข้าเนื้อปะเนี่ยส้อมไม่แหลมเลยว่ะ นะ ประมาณนี้แล้วกันแล้วเราเอาห่อถุงไว้ทุกคนแล้วก็เอาหมักไว้สักจริงๆเขาบอกว่าสัก30นาทีนะแต่คือเราหิวแล้วเอาหาร2แล้วกัน15นาทีอ่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนหมักไก่เสร็จ มากลับมา15นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกในคลิปมันอาจจะไวนะแต่สำหรับคนรออย่างผมนั้นแล้วมันช่างยาวนานซะเหลือเกินเราก็มาเตรียมแป้งก่อนนะแกะไงเนี่ย แบบหากรรไกรก่อนมากรรไกร ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างนี่ว่าเราจะต้องตั้งน้ำมันไปก่อนวะใส่น้ำมันก่อนมันจะได้ร้อนนะเพราะกลัวมันจะร้อนมันต้องใช้น้ำมันเยอะ เราจะใช้ไฟสัก 1,300 เดี๋ยวบางคนจะถามอีกทำไม 1,300 ก็คือเซนนะทุกอย่างใช้เซนเราไม่มีหลักการใดๆมาน้ำมันเราน่าจะร้อนได้ที่เลยนะจากเสียงเรามาลองเอาไก่ลง เอาจุ่มน้ำก่อนหรือว่าเอาจุ่มแป้งก่อนวะ เอา แป้งแล้วกัน เขาบอกว่าต้องสะบัดด้วยแล้วก็ต้องสะบัดให้ลงทางเดียวก็คืออย่างนี้ แน่ จุ่มน้ำ แล้วก็จุ่มแป้ง สักรอบหนึ่ง ครั้งแรกว่ะก็สลัดลงครั้งเดียว นี่ ไปลูกพ่อ มาแล้วก็ทำเหมือนเดิมจนกว่าไก่เราจะหมด นี่คือไก่ทอดของเรานะครับ บอกเลยว่าผู้พันแซนเดอร์จะต้องกรีดร้องเดี๋ยวเรามาลองก่อนว่าไก่สุกไหม <laughs> ขอ test ก่อนหนึ่งชิ้นคือเอาเลือกเอาชิ้นที่มันใหญ่ๆแล้วกัน เย็ดเข้ไก่เราสุกนะทุกคนเหมือนจัด แต่น่าจะเค็มไปนิดน้ำปลาน่าจะเยอะไปหน่อยต้องลองตรงข้อ คือ the best อย่าให้เหลือ ดีงามพระราม8เดี๋ยวกินไก่แล้วจะติดคอเราต้องมีเครื่องเคียงนะทุกคน ความรัก จะได้เดินคล่องๆ เราจะต้องทำให้มันเป็นวิงแซบนะ หลังจากที่เราชิมไปแล้ว และอุปกรณ์ของเราคือ ถุง ถ้าเราไม่มีกล่องเขย่าเหมือนคนอื่นเขานะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผงวิงแซบมาแกะเลย ฉุนจัด <coughs> มาใส่ลงไปเลย แล้วเขย่า น้อยไปปะวะ น่าจะได้แหละ เมื่อกี้ไปเจออะไรในตู้เย็นมามันเป็นชีส dip นะทุกคนจะลองเอามาจิ้มเวนละถ้วยอยู่ไหนวะ หาถ้วยแป๊บ ได้ถ้วยมาแล้วโอ้ยโต๊ะเล็กเหลือเกินมาเรามาใส่ชีสกันแบบท่วมๆจิ้มได้หรือเปล่าวะน่าจะได้แหละจริงๆซื้อมากินกับเฟรนช์ฟรายนะ สักนิดก่อนละกันมาแล้วเรามาลองวิงแซบ คนเห็นปะ เฮียมันไม่น่ากินเลยวะ อันนี้คือไม่ได้ไหม้นะทุกคนดู อันนี้คือเป็น เลือด ที่อยู่ในข้อไก่นะ เราไม่ได้ทอดไหม้นะ ลองตัดสลับ ไม่มีซอสมะเขือเทศถ้ามี KFC เลยอ่ะ สองคำนี้กูรอกินนานเหลือเกินกว่าไก่จะสุกกว่าจะตั้งน้ำมันตั้งใจว่าจะกินเที่ยงนะตอนนี้ซัดเข้าไปบ่าย ทำขายแม่งเลยดีไหม ไม่ต้องทำงานแล้ว ทอดไก่ขาย นะตัดสลับ มาที่วิงแซบอีกที แต่ถ้าเป็นอีวิงแซบเนี่ย มันจะเค็มเพราะว่าผงวิงแซบมันก็เค็มก็คือไก่กูเค็มอยู่แล้วเพราะกูใส่น้ำปลาเยอะมันก็เลยจะแบบชาลิ้นหน่อยแต่คือดีที่ได้อันนี้มาตัดนะ ทุกคนต้องลองทำกินที่บ้านไม่ได้ยากแต่แม่งอาจจะนานหน่อยคือถ้าอยากกินเที่ยงคือมันต้องทำตั้งแต่10 โมงอะไหนจะรอไก่หมักอีก คือต้องรู้เวลากินคือรู้ว่าจะกินตอนไหนก็คือต้องทำก่อนตอนนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งมันถึงจะได้แบบไม่ทรมานเหมือนผมนะเพราะผมแม่งหิวแล้วเพิ่งเริ่มทำทุกๆนาทีทุกๆวินาทีแม่งโคตรยาวนานนานแม่งตั้งแต่ขั้นตอนหมักไก่เริ่มต้นเลย วิงแซ่บชิ้นสุดท้าย กับไก่ทอด ให้เลือกเอาไหนก่อน เอาอันนี้แล้วกัน เค็มจริงๆไอ้นี้ ทำได้ต้องรสน้ำปลา แต่คืออันนี้คือ กลมกล่อมพอดี รู้ว่ามันเค็มผงวิงแซ่บปะ ฮะ เวนลวดหลุดทุกคน เดี๋ยวไปใส่ลวดแป๊บ มา กลับมาต่อชิ้นสุดท้าย เรียบร้อยเหลือไว้เพียงแค่เศษซากของอารยธรรม ก็ตามนั้นนะทุกคนอยากให้ลองไปทำกินกันดูทำง่ายๆครับอร่อยด้วยแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์และกด Subscribe ฝากช่อง WannaBEER ไปด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันกินอีกไว้เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย